สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง LerPinGWorld เหมือนเดิมนะคะ
หายหน้าหายตาไปมานานเนาะ
วันนี้มาในหัวข้อนะคะคุณไป
ก็คือเรียนวิทย์คณิตเถอะพี่ขอนะคะก็อยากขอเถอะขอร้อง
ค่ะ เพราะว่าตั้งแต่ทำช่องนี้มาเนี่ยมีปัญหานี้เยอะมาก
อือหือ ใช
เด็กๆจะเข้ามาในเรื่องว่าหนูไม่ได้เรียนวิทย์คณิตแต่อยากเรียนวิชานี้จังเลย
่ ใช่
มันเป็นปัญหาตอนนั้น อันนี้เราทำเพื่อน้องๆม.ต้นที่
ใช่ที่กำลังจะก้าวเข้าสู่มปลายแล้วก็อันนี้พูดไปก่อนเนาะคือเราพูดถึงเรื่องว่าคนที่เรียนไหว
อ่ะ อ่ะต้องประเมินตัวด้วยนะว่าเรียนไหวนะ
ใช่
ไม่ใช่เข้าไปแล้วเครียดกว่าเดิมอีกก็ไม่ไม่คุ้มไม่จบ
อืม ใช่แล้วก็ยังหาตัวเองยังไม่เจอยังไม่รู้ว่าอยากจะเป็นอะไรในอนาคตหรืออยากจะเข้ามาหาอะไรไม่มหาลัยคณะอะไรในมหาลัยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อยากจะเข้าคณะอะไร หรือหรือแน่ใจก็ได้ว่าเฮ้ยฉันจะไปเป็นอันเนี้ยจะไปเป็นอะไรนะคะ
อืม
แนะนำ
อ๋อถ้าสมมติว่าหนูคิดว่าในอนาคตหนูจะเป็นเมียทูตนะคะของฝรั่งเศสเออบองชูมองกระไรวูอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือก็เข้าไปเลยทางศิลป์ภาษา คือมุ่งไปทางนั้นเลยนะถ้ามีความฝันอยู่แล้วใช
ถ้าชัวร์จริงๆนะถ้าชัวร์จริงๆนะแต่ในกรณีส่วนใหญ่เรามองว่าตอนเป็นเด็กเราจะมองอีกอย่างหนึ่งพอ่โตขึ้นเรื่องอะไรก็คือเรียนเผื่อไว้ถ้าเรียนไหวละกันอ่ะ
่ อืม ใช มองอีกอย่างหนึ่ง อืม คือหนึ่งสองสามบอกบอกตัวตนเราได้ระดับหนึ่งแล้วแหละว่าเราอะไรเรียนอะไรได้เราเรียนอะไรไม่ได้
อ่ะ
โอเคก็คือการสอบเข้าที่แนะนำนะว่าถ้าแบบไหวจริงๆอ่ะเราอยากให้เข้าวิทย์คณิตดีกว่า
อ่ะเรียนวิทย์คณิตดีกว่าจะไม่เป็นปัญหาเพราะตอนสุดท้ายจะไปเลือกหมอเลือก
อืม อืม
เอาแค่ง่ายๆวิศวะยังต้องวิทย์คณิตเลยไหมเอ่
ใช
อ
หรือคือเราจะเบนไปสายศิลป์มันก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ใช่มันไม่สายอืม
ไม่สายตอนนั้น แต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณจะมาสายวิทย์แล้วคุณเบนเป็นสายศิลป์ตอนนี้คือสาย
อืมมันค่อนข้างยากมากๆเลยนะในการที่แบบว่าเออเข้าแล้วมันไม่ตรงกับที่เขากำหนดไว้อะเพราะว่าการเรียนการสอนมันไม่เหมือนกันเราต้องบอกงี้ว่าการเรียนการสอนวิทย์คณิตกับสายศิลป์มันไม่เหมือนกันทีนี้พอเรื่องสอบเข้ามันจะมีแบบว่าเรียนโรงเรียนเดิมจากมัธยมต้นสู่มัธยมปลายในโรงเรียนเดิม
อืม ใช่ เออ อืม
อันนั้นพี่คิดว่ามันคงจะมีการจัดสอบให้แล้วก็ให้เราเลือกแล้วล่ะว่าเราเลือกสายอะไร
สายสายอะไร
ในแล้วก็อีกทางหนึ่งก็คือการการสอบแบบอีกโรงเรียนย้ายไปอีกโรงเรียน อันนั้นอ่ะก็จะต้องไปไปสอบไปสอบคือแนะนำอ่ะเอาไงก็คือลงวิทย์คณิตไปก่อนอ่ะ
เออสมมุติว่าสมมุติว่าเรียนโรงเรียนเก่าแล้วมันจะมีบางเด็กบางคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยอยากเข้าอยากเข้าเตรียมอุดมอย่างเงี้ยสมมติอยากเข้าเตรียมอุดมแต่สอบติดไม่ติดติดสายศิลป์เตรียมอุดมอย่างเงี้ยแต่ยังอยากเรียนวิทย์คณิต
อืม อ่า โอเคโอเค อืม นิดอยู่
ประเมินใจค่ะว่าอนาคตหรือชื่อเสียงโรงเรียนประเมินใจดูว่าจะยังไงไปคิดดูในนั้น
ใช่ อืม เข้าไปชอบไหมมันไม่ได้หมายความว่าเราเข้าไปเรียนแล้วเราถ้าเราไม่ชอบมันจะทุกข์มากๆเลยนะมันจะเหนื่อยกับการเรียนมากๆแล้วเราจะยิ่งไม่ชอบในสิ่งสิ่งนั้นน่ะเราจะยิ่งยิ่งหาตัวเองไม่เจอใหญ่เลยอ่ะ
อืม
เราอย่าเรียนไปแค่ว่าแบบเออเรียนให้มันจบๆอ่ะมันไม่ได้แล้วอ่ะคือสี่ห้าหกเป็นอะไรที่ต้องคิดถึงอนาคตแล้วอย่ามาแบบคิดสั้นๆว่าเอาจบๆก็พออ่ะ
แต่ตอนนั้นคิดอย่างนี้ไหม
เออตอนนั้นก็คิดคือพูดตรงเลยว่าตอนนั้นก็คิดว่าขอให้จบก็พอปล่อยไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอพอเรามาโตขึ้นแล้วว่าในระดับหนึ่งเราต้องเออแบบถ้าใครได้ดูอะอยากจะบอกว่าเออสี่ห้าหกเป็นเป็นอะไรที่สำคัญหาตัวเองให้เจอเร็ว
คิด
เข้ามหาลัยได้เร็วอยู่ได้คณะเจอได้เร็วหางานได้เร็วมันสนุกมากมันไม่เหนื่อย
เออก็คือสรุปเนาะน้องๆที่เรียนไหว
อืม อ่าหมายถึงว่าน้องๆที่เรียนไหว
ไหว
แนะนำให้เข้าวิทย์คณิต
วิทย์คณิตเรายังไม่รู้จักตัวเองดีมากนักคือไม่ไม่ได้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่พี่ว่าตอนเด็กๆเราจะมองอย่างหนึ่งโตมาจะมองอย่างนึงก็คิดว่าเรียนเผื่อๆไว้ก่อน
อืม เออ ใช่ อืม
เนาะ
ใช่มันเป็นการเรียนเผื่อๆไว้อะเนาะเผื่อเลือกอะ
เรียนเผื่อคิดว่าเรียนเผื่อเออ
เออแบบว่าเหมือนเรียกผู้ชายอะลูกคือหนูหนูคุยหลายคนเผื่อเลือกหนูก็ต้องเลือกวิชาเผื่อเลือกเหมือนกันเออ
เออแบบนี้เอาแบบนี้ละกัน
อืม เพราะว่ามันจะไม่ยากในอนาคตสุดท้ายอืมไปเข้าคณะอะไรแล้วมันก็ไม่ยากแต่คืออันนี้คือหมายถึงว่าคนที่เอ่อพอเรียนได้นะแต่ถ้าคนแบบเออชอบภาษามากๆชอบศิลปะมากๆชอบคอมมากๆอันนั้นไปทางนั้นเลยจะแนะนำตรงนั้นมากกว่าอืม
ไปไม่ไหว เนาะแต่จริงๆเราสองคนอาจจะแก่ก็ได้โลกแคบก็ฟังไว้เป็นโอปิเนียนหนึ่งละกันเออ
ใช่ ซึ่งเราก็รู้แหละว่าในปัจจุบันมันมีสายแตกแขนงเป็นสิบยี่สิบสายเลยอะแบบศิลป์นู่นศิลป์นี่ศิลป์คำนวณศิลป์ภาษานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือเราโตมายังแค่แบบเป็นศิลป์คำนวณกับศิลป์
เอ้ยมีมีภาษา
เออเป็นศิลป์คำนวณศิลป์ภาษาแล้วก็วิทย์คณิตแค่นี้เอง
เออ
อืมโอเคก็พี่ขอร้องกันนะคะ จะได้ไม่เป็นปัญหาในอนาคต
ในอนาคตก็เนาะเรียนเผื่อไว้ละกันเนาะ
ใช่
วันนี้เราก็แนะนำไว้เท่านี้
อืม มีอะไรก็ไปถาม
ขอร้อง <laughs> ขอร้องและสวัสดีค่ะ
ไปค่ะบ๊ายบายวิทย์คณิตนะลูกนะ ในเด็กที่อยากเป็นภรรยาของท่านทูตนะคะไม่ใช่ทุกคนที่จะได้เป็นทูต ดังนั้นไปคิดทูตไปก่อน